เป็นพิธีกรในช่วงบ่ายต่ออีกหนึ่งวันจากเมื่อวานนี้ และอีกคนนึงค่ะ ให้แนะนำตัวได้เลยนะคะ แต่งหน้าแต่งกายมาอย่างสวยงามเลยค่ะวันนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวนิดาโคตรประทุมนะคะ วันนี้ก็เป็นพิธีกรร่วมกับคุณครูสาวพลค่ะ
สำหรับการแสดงนะคะในวันนี้ชุดแรกก็จะเป็นรำบายสีสู่ขวัญ จากโรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษานะคะ ซึ่งฝึกสอนโดยคุณครูวิยดา และก็อำนวยการแสดงโดยท่านผอ.สุรชาติวงศ์อารีค่ะน้องตองคะแสดงชุดที่2ค่ะ ชื่อรายการอะไรคะ
ค่ะ ชุดที่สองนะคะรำแพรวากาฬสินธุ์นะคะ จากโรงเรียนทับกุงประชานุกูลนะคะ ครูผู้ฝึกสอนนะคะ คือนางสาวอุไรวรรณคำโคตรศูนย์ และนางสาวพิชาภาสิริสุวรรณนะคะ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ โรงเรียนทับกุงประชานุกูลค่ะ
ค่ะนะคะ รายการที่ 3 ก็จะเป็นการแสดง To be number one ของโรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษาเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งฝึกสอนโดยคุณครูวรรณาพระไตรราช และก็อำนวยการสอนโดยท่านผอ.สุรชาติวงศ์อารีค่ะ ชุดที่ 4 นะคะ น้องตองค่ะ ชุดที่ 4
ค่ะ ชุดที่ 4 นะคะ ก็จากโรงเรียนทับกุงประชานุกูลค่ะ คือรายการ นะคะ ค่ะ ชุดที่ 4 นะคะ รายการเซิ้งโบกข้าวหลามจากโรงเรียนทับกุงประชานุกูลค่ะ ผู้ฝึกสอนนะคะ นางสาวอุไรวรรณคำโคตรศูนย์ และนางสาวพิชาภาสิริสุวรรณ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ โรงเรียนทับกุงประชานุกูลค่ะ
ค่ะ เราก็จะปิดท้ายด้วยการแสดงศิลปะหมอลำนะคะ แล้วก็เซิ้งออนซอนอีสานโดยชมรมผู้สูงอายุของอำเภอหนองแสงเรานะคะ ตอนนี้ก็รอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ ให้ฝ่ายเครื่องเสียงแล้วก็ฝ่ายสถานที่เตรียมคงไม่เกินนะคะ สักประมาณ 5 นาทีงานนี้ก็คงจะเริ่มได้นะคะ